เรื่องราวของปราสาทตาควายก็เริ่มต้นขึ้น ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตรงกับช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองถึงขีดสุด สันนิษฐานว่าปราสาทตาควายมีอายุอยู่ในสมัยเดียวกับปราสาทบันทายศรีหรือเมื่อประมาณ เก้าร้อย กว่าปีมาแล้ว สถาปัตยกรรมของปราสาทบ่งบอกถึงศิลปะแบบบาบพวน ก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงอย่างประณีต ตัวปราสาทประกอบด้วยปรางประธานที่หันล่าไปทางทิศตะวันออก มีระเบียงคดล้อมรอบ และมีโคปุระหรือซุ้มประตูเข้าออกในแต่ละทิศ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูในยุคนั้น ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา ปราสาทตาควายเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและกาลเวลาที่กัดกร่อน โบราณสถานแห่งนี้เคยถูกทิ้งร้างและปกคลุมด้วยป่ารกทึบ รอคอยการค้นพบและฟื้นคืนชีวิตอีกครั้ง กระทั่งกรมศิลปากรของประเทศไทย ได้เข้ามาดำเนินการบูรณะและอนุรักษ์ปราสาทเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาทำให้โครงสร้างที่สมบูรณ์บางส่วน ปรากฏแก่สายตาสาธารณะอีกครั้ง การบูรณะดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพื่อคงไว้ซึ่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะดั้งเดิมให้มากที่สุด ในปัจจุบัน ปราสาทตาควายไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพัง แต่คือศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในท้องถิ่น และเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว และนักโบราณคดีจากทั่วโลก ที่ต้องการมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมขอมในอดีต แม้ปราสาทตาควายจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่เคยตึงเครียด แต่ความงดงามทางสถาปัตยกรรม และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของมันยังคงอยู่ยง กลายเป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่ข้ามผ่านกาลเวลา และเป็นเครื่องเตือนใจว่า อดีตอันรุ่งโรจน์ยังคงมีลมหายใจอยู่ใน